สวัสดีครับผม เจอกันช่วงเช้าๆ ครับ มื้อนี้เช้าอีหลีครับ อากาศเย็นพร้อม เย็นฮวบเลยนะครับ ยังมีอายหมอกอยู่นะครับ มองไปข้างหน้าครับ เห็นแสงแดด แดดเริ่มออกแล้วครับ แสงเริ่มมาครับ วานนี้ฮ้อนตับแตก มื้อนี้เย็นครับ เอ้า มาแล้วผู้จัดการของเรา มื้อนี้ก็วันเสาร์นะครับ บ่รู้ว่าผู้ที่มาใช้บริการนี่สิเป็นแนวใดนะครับ สิมาหลายบ่ครับ ถ้ามื้อนี้บ่มีการเปิดเพจก็สิได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ สิได้ออกมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับ ว่าเพิ่นมาหลายบ่หลายนะครับ ทำไมไม่มีคนลืมแบบใส่เสื้อสีเขียวอะไรมาอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยน
<laughs> นะ แต่ก่อนมันเคยมีนะ แต่ก่อนมันเคยมีนะ
โอ้ย ซื้อให้เรายังกี้
ซื้อยาสูบมาให้ละ โอนชัยวัฒน์ โอนของชัยวัฒน์ก็ได้ แต่พี่ปูว่าให้โอนเข้าบัญชีพี่นะ ใช่ เมื่อคืนเนี่ย
เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นว่ามื้ออื่นเอาไอ้ดาวมาจังคุย ไอ้ดาวจัดการ บัญชีได้ก็แล้ว
เออ งั้นก็โอเค แล้วแต่ท่านเลขาครับ ได้ยังอ่ะ ว่าเขา
น้ำแพ็คนึง
แล้วไอ้หมูน้อย อุ้ย อู้ โอ้ มาเต็มครับ เป็นไงพ่อ เซาปวดแล้วไป ยัง ไม่ ทุเลาดีอยู่ มันก็ดีขึ้นละ มันเป็นธรรมดาแหละครับ เดี๋ยวมันก็ดีๆ ขึ้นเรื่อยๆ แหละ อีพ่อ อันนั้น ลองนั่งเหยียบเกียร์เบิ่ง เอาเกลือมาเหยียบจัก เอาที่อดได้น่ะ
เขานั้นต้องบอกด้วย
10 นาที 5 นาทีก็เอา ซ่างมัน
บอกตรงไหนพี่อยู่ตรงนู้น
น้ำนะครับ น้ำครับ น้ำครับ น้ำ
ขายน้ำจะขายน้ำ
น้ำ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ พวกพี่ๆ ทีมงานมันก็เริ่มเดินทางมาแล้วนะครับ เหลือแม่ครัวครับ แม่ครัว แม่ครัวครับ เหลือแม่ครัวยังไม่มาครับ อันนี้ก็สวนสนามเลย เหมือนหนังแขกเลยนี่ สงสัย โอ้ โอ้ เพิ่นขายข้าวเมื่อวานนะครับ โอนมาจ่ายค่านวดนะครับ เมื่อวานเพิ่นเกี่ยวข้าว ข้าวเพิ่นดีเนาะพ่อเนาะ 7 ไร่ได้หกอุ้มไหม ป๊าด เกือบไร่ละตันหนึ่งตัวนั้นน่ะ งามอยู่ เออ 7 ไร่ได้หกอุ้มนี่แน่นอนเด้ บ่ธรรมดาเด้ มันเม็ดส่ำนิ้วโป้มือพุ้นบ่ <laughs> เพิ่นก็เมื่อวานนี้นะครับ เพิ่นก็อยู่บุรีรัมย์นะครับ ให้เมียจัดการอยู่นำเงินนะครับ เจ้าของก็มานวดอยู่นี่ครับ พักรักษาตัวก็อีกหลายมื้อครับ สิได้กลับบ้านครับ เห็นหมอว่าอยู่ก่อนครับ อย่าเพิ่งกลับครับ ให้อยู่ก่อนนะครับ อยู่ดูอาการอีกก่อน วันนี้สงสัยอาจจะได้เข้าห้องอีกนะครับ อาจจะได้เข้าห้องนะครับ วันนี้ อาจจะได้นวดนะฮะ จะเจอส้นติงมอย <laughs> มันจะได้หายตัว ฟ้าวไปใส่แอว ไปเห็นว่าเจ๊เขาเพิ่นมาเฮ็ดให้มีชีวิตชีวาอยู่คุมื้อ อ้าว กลับบ้านแล้วบ่ โอ้ โชคดี โชคดี มีตังค่ารถไหมน่ะ นั่นเด้อ พี่เบียร์ ได้ยินไหม เดี๋ยวเขากลับมารอบสอง นี่ครับ นี่แหละครับ ตอนเช้าก็สิเป็นนี่แหละครับ ตอนเช้าก็สิเป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นนะครับ เห็นว่าแสงแดดออกแบบนี้ แต่ว่าก็เย็นนะครับ โอ้ย ตากหมอกอีกแล้วรถ อ้าว เก็บไม่หมดบ่ โอ้ เนี่ยมีใหญ่ๆ เลยใช่ไหม โอ้ย ยายแอมเนี่ยยังมาฝากร้านแล้วเนี่ย บ่ได้แหบดอกเลข ซื้อ 066 ออก 044 นี่ ตาเหลือใจ รีบไปรีบมา มาครบแล้วครับ ได้อีกหนึ่งครับ แต่พี่นกครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เก็บมาฝากกันครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ตามเพจครับ ตอนนี้ก็ยังแต่เช้าอยู่นะครับ คนเจ็บคนป่วยเพิ่นกะบ่ทันเดินทางมานะครับ วันนี้วันเสาร์ด้วยนะครับ วันเสาร์ด้วย ต้นเดือนด้วยนะครับ จะเป็นยังไงครับ รอมาติดตามกันนะครับ สามารถทักเข้ามาได้คือเก่านะครับ ตามเบอร์โทรเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเข้าไปที่หน้าเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศ ก็ทักเข้ามาในเพจนะครับ ในนั้นก็สิมีเบอร์โทรครับ ของหมอนวดนะครับ หรือว่าเบอร์ทางร้านครับ โทรเข้ามาปรึกษาอาการได้เลยครับ อาการเป็นแบบใดแบบใดนะครับ เจ็บปวดหม่องใดตามร่างกายนะครับผม ถามกันเข้ามาได้เลยครับ มีทีมงานแอดมินนะครับ คอยให้คำตอบครับ เป็นอาการที่นวดได้หรือบ่ได้นะครับ เพิ่นก็สิถามเรื่องของการผ่าตัดในร่างกายนะครับ แล้วก็โรคประจำตัวนะครับ โรคหัวใจ โรคตับ โรคไต โรคปอด โรคมะเร็งนี่ครับ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เพราะมันเป็นอันตรายนะครับ มันก็แบบเส้นเลือดสมองตีบหรือแตก หรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ก็เป็นบางเคสนะครับที่รับได้นะครับ บางเคสก็สิขอปฏิเสธนะครับ เพราะว่าอามาก็เฮ็ดให้เพิ่นเสียเวลาถิ่มซื่อๆ นะครับ ก็จะขอปฏิเสธนะครับ บ่อวดเก่งครับ ที่นี่เพิ่นบ่อวดเก่งครับ หมอเพิ่นบ่อวดเก่งเพิ่นนะ ถ้าทำไม่ได้คือทำไม่ได้ครับ เพิ่นก็คนคือกันนะ บ่แม่นเทวดาครับ เพิ่นสิรักษาได้ทุกโรค ว่าซั่นเพิ่นรวยตายห่าแล้วครับบัดนี้ ว่าซั่นเพิ่นรวยตายแล้วครับ แต่เพิ่นรักษาได้ปานนั้นว่า โอ้ย เพิ่นถูกจับแล้วปะนี่ โรงพยาบาลนี่เขาบ่ไปแล้วครับ เขามานี่เบิด เพิ่นก็รักษาได้เท่าที่เพิ่นเฮ็ดได้แหละครับ คันบ่ได้เพิ่นก็แนะนำไปโรงพยาบาลเด้อ เพิ่นนะ เท่านั้นแหละครับ บ่ได้อวดเก่งครับ แม่นว่าเพิ่นสิรักษาได้ทุกโรคครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เพิ่นรักษาได้แค่เรื่องเส้นประสาทเท่านั้นแหละครับ หรือของกระดูกเท่านั้นแหละครับ ผู้ใดเป็นโรคปอด โรคตับ โรคไต โรคมะเร็ง โรคหยังกับพู้นไปโรงพยาบาลพู้นนะครับ ตามที่เพิ่นแนะนำนะครับ ผมก็เว้าคือเพิ่นนี่แหละ เพิ่นก็เว้าจั่งซั้น ผมก็เว้าคือเพิ่นนะครับ โอ้ ขับรถอ้อมโลกเลยบัด หมดแล้ว แม่กับลูก โอ้ ลูกยืนเท้าแอวเบิ่งแม่ นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ สาระนิดๆ ครับ เก็บมาฝากมาตอนกัน ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่ๆ ก็อาจสิบ่เห็นคลิป มีคลิปครับ เพราะว่าคลิปก่อนนี้โดนลบครับ เฮ็ดดีโพดครับ โดนสั่งลบครับ มันสวนกระแสครับผม มันสวนกระแสครับ สวัสดีค่ะยัง ว้าย
เดี๋ยวออกจากห้องน้ำไม่ได้เลย
ทำไมอะ
ล็อกประตู
ล็อกใครล็อก ไปล็อกทำไมเนี่ย
เดี๋ยวออกไม่ได้เลย
คือบอกไม่ได้เลย ไปโรงเรียนวันหนึ่งหยุดอีก 2 วัน นี่ <laughs> ไปโรงเรียน 2 วัน โรงเรียนวันหนึ่งหยุด 2 วัน แล้วก็เปิดเรียนเหมือนเดิม แต่วันจันทร์ก็ไปใหม่ ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอฝากช่องกระดูก อุ้ย ไม่ใช่ครับ ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลครับ ยังกินกับกระดูกทับเส้นอยู่นะครับ ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับ โอ้ มาแล้วครับ
วันนี้แต่งเท้าสวยไหมครับ
ทิ้งขยะครับ ทิ้งขยะ ขยะเยอะนะครับในแต่ละวัน ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม